สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้าสบายดีกันบ่จ้ามานั่งเลี้ยงควายจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เฮากลับมาเปิดบรรยากาศอยู่พี่ละจ้าพี่น้องอยู่ทางอัน โคกหนองน้ำเกี้ยงจ้าก็อยู่ตำบลนาชุมแสงนะพี่น้องเอ้ยจ้าหลังจากที่ฤดูการเก็บเกี่ยวกับกำลังสิผ่านไป พี่น้องได้ยินเสียงรถบ่พุ่นนะเสียงรถกระเจ้าเกี่ยวเขาอยู่ทางพูนจ้าพุ่นนะ บรรยากาศทางนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงควายจ้าพี่น้องมาลักเลี้ยงควายเพิ่น <laughs> ควายพญายสำลี อยู่บ้านหนองทมจ้า แต่ว่าตอนนี้บ่เห็นแล้ว เราอีไปใส่บุญนี่จ้าเราเอาควายลามมานี่ล่ะเรามาลามอยู่นี่ซุมื้อซุมื้อ พี่แลมมีก็เลยว่าเอา พญายสำลีมาเลี้ยงควายอย่างนี้พี่แลมมีต้องมา ลัดทายควายเราเพราะว่าควายของเรานี่ อัน จะเป็นควายแบบโบราณแบบเพราะว่า
เป็นควายเขาตู้เตี๋ย
เป็นควายเข้าตู้จ้ะพี่น้องที่แบบว่าหายากในปัจจุบันนี่จ้ะ นี่เด้พี่น้องเห็นบ่เขาแล้วเสียนงอตักงอกลงนี่ไหม ตัวที่หนึ่งตัวที่สองอยู่ทั้งปูนจ้ะอยู่ทางหลังพุ่นละ อีกตัวหนึ่งนะเพราะว่ามันเขามันสิบ่ไปน้ำกัน
อยู่ใส่
พุ่นนะจ้าเห็นบ่กินหญ้าอยู่พุ่นน่ะ
อ่า
นั่นเด้ เขาข้างหนึงสิลงสิละแต่เขาข้างหนึงสิซี่ไปจังซี่เห็นว่าจ้าพุ่นน่ะพี่น้องกินหญ้าอยู่
เป็นควายไทยไทยโบราณเนาะ
เป็นควายไทยโบราณจ้ะ
เขาแปลกๆแต่น้อย
เขาแปลกๆจ้ะเป็นควายไทยแท้จ้ะบ่มีหยังผสมดอกพี่น้องผสมกันเอง <laughs> บรรยากาศก็ง่ายๆสบายๆจ้ะของการเลี้ยงควายแบบธรรมชาติแบบที่แบบว่าบ่แม่นควายในฟาร์มเป็นควายแบบธรรมชาติบ้านเมืองเฮานี่ล่ะพี่น้องเป็นควายที่แบบว่า
เป็นควายไทยบ้านไร่ทุ่ง
เลี้ยงแบบไร่ทุ่งมาตั้งแต่เดิมโบราณจ้ะเดิมโบราณเพิ่นก็สิเลี้ยงควายแบบนี้ล่ะเพิ่นก็สิมาปล่อยไว้นำหัวไร่ไปนาจังซี่ล่ะพี่น้อง จ้ะหลังจากที่ฤดูการเก็บเกี่ยวก็กำลังสิผ่านไปเนาะ
จ้ะ
ช่วงนี้ก็คือควายมาเลี้ยงกินหญ้า ที่เกิดจาก ทงไร่ทงนาก็สิมีหญ้าหลายๆอย่างที่มันแซมขึ้นมาในป่าเขานะพี่น้อง มันกำลังแซ่บด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะ
แมน
อีกอย่างหนึ่งถ้าอันเขาที่เฮาเกี่ยวไปแล้วเนี่ย อีกบ่เกิน 2-3 อาทิตย์เนี่ยมันก็สิคือสิเกิดลูกนะลูกเขาขึ้นมาจังซี่เห็นไหม ควายก็มาเล็มกินอันยอดหญ้ายอดเขาที่มันปงขึ้นมาใหม่ๆน่ะมันแซ่บเด้
ช่วงเกี่ยวเขาใหม่ๆเนี่ยต่อหอม
จ้ะ จ้ะมันสิเป็นหอมๆจ้ะพี่น้อง
ต่อเฟียงเนี่ยหอม
จ้ะ บรรยากาศดีๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ที่เฮานั่งอยู่เนี่ยที่พี่แหลมนั่งอยู่เนี่ยพี่น้อง ก็สูงเด้อเนี่ย เป็นภูเขาน้อย
เป็นผู้สา
<laughs> ภู ฮะ
เป็นผู้สา
เป็นคูสะจ้ะคูสะเพิ่น ไกลไปไกลมาซุมื้อซุมื้อมาทางนี้น่ะ ก็เลยมาเห็นนี่แหละจ้ะมาเห็นเพิ่นเลี้ยงควายอยู่ เป็นควายบ้านๆ แต่ว่าก็ทรงเขาทาอยู่ทรงงามของเพิ่นอยู่ก็ตามธรรมดาพื้นบ้านเท่านี้แหละพี่น้อง
เป็นควายที่มีเสน่ห์ตัวแบบบ้านๆ
จ้ะ แม่น ควายบ้านๆเนี่ยก็มีเสน่ห์ในตัว
หาเบิ่งได้ยาก
จะหาเบิ่งได้ยากเพราะว่าเพิ่นสิมีลักษณะพิเศษก็คือว่าเพิ่นจะเป็นควายเขาตู้จ้ะ ซึ่งควายเขาตู้นั่นก็ออกลูก ออกแม่แพร่ลูกแล้วเด้เพราะว่า แล้วลูกของเราน่ะกะท้องเราคือกัน จ้ะ พี่แหลมจำชื่อบ่ได้ดอกพี่แหลมเคยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะตั้งแต่ปีที่แล้ว ที่มาสำรวจควายไหมเพราะว่าจ้ะตอนสำรวจควายนั่นเนี่ย จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นควายในโครงการที่ ดูแลรับผิดชอบอยู่จ้ะนี่จะเป็นควายฝูงนี่แหละ แต่ว่ามานั่งถ่าอันพญาสำลีอยู่แล้วคือบ่มาจากเที่ยสันนี่เลยเนี่ย
เจ้าของควายบ่เห็นพี่น้อง
เจ้าของควายบ่เห็นก็เลยมานั่งเฝ้าควายให้เพิ่น <laughs> ย้อนควายเพิ่นเสีย พี่น้องจ้าพี่น้องจ๋า ทางพูนได้ยินเสียงบุมบัมบุมบัมบัมอยู่ทางมันก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวจ้า รถเกี่ยวข้าวก็สิมาเกี่ยวให้กับพี่น้องป้องปายอยู่ทางพี่ละจ้าอยู่ทางนาชุมแสงไปละพี่น้อง ปัจจุบันนี้ รถเกี่ยวข้าวก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้าวในพื้นที่นี่ก็หลายคันพอสมควรจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่มีเพียงพอต่อความต้องการของอัน ผู้ที่มันเฮ็ดนะจ้ะเพราะว่า
เกษตรกร
รถเกี่ยวมันน้อยแล้วพื้นที่การเกษตรอยู่หม่องนี้มันหลายนะชุมแสงมันเป็นพื้นที่กว้างจ้ะพื้นที่กว้างส่วนมากจะทำการเกษตร อันนี้จะเป็นเส้นทางอัน ภูเวียงหนองแกจ้ะพี่น้องนี่เส้นทางภูเวียงหนองแกถ้าไปทางพุ่นรถคันขาวๆพุ่นคันใหญ่ๆพุ่นน่ะ จะเป็นเส้นทางไปอำเภอภูเวียงจ้ะ
บ้านนาจุดแสงอยู่ข้างหน้า
บ้านน้ำแสงอยู่ทางหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ละ ก็จะมีภูเวียงเนี่ยจ้ะภูเวียงข้างหลังอันเอิ้นว่าเทือกเขาภูเวียง ถ้ามาทางนี้นี่ จะไปหนองแกชุมแพภูเขียวหล่มสักเพชรบูรณ์ขึ้นทางเหนือจะไปทางนี้เหรอพี่น้อง หมู่กลางดีดีเพราะว่าจ้ะ เพราะว่าเขาโรงงามบ่
มันก็แปลกมีเสน่ห์ดี
เนาะ3 ตัว 4 ตัวนี่ก็งามคือกันจ้ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นลูกควาย2 ตัวจ้ะ
บรรยากาศดีมาก
จ้ะก็จะเป็น ลูกควายที่เกิดจากควายเขาตู้นี่แหละจ้ะพี่น้องเป็นลูกเป็นหลานนี่แหละ
แต่บ่รู้ว่าพ่อพันธุ์ตัวใดเนาะ
จ้ะ แต่เก่าส่วนมากที่บ้านเขาเจ้าสิผสมในคอกกันเองเนี่ยเพราะว่า จ้ะ
แม่นอยู่
เขาเจ้าสิยังบ่รู้จักว่า การผสมพันธุ์ถ้าเลือกพ่อพันธุ์ที่ดีมันจะได้โครงสร้างดีจังซี่นะตะกี้เฮาก็ยังบ่ได้มีการพัฒนาความรู้เท่าใดเนาะแต่ปัจจุบันนี้เมื่อมีช่อง YouTube เมื่อมีสื่อออนไลน์ไทบ้านเฮาเนี่ยก็เริ่มรู้จักแล้วว่าควรจะพัฒนาสายพันธุ์ควายไปแบบใดเนี่ยจังซี่แม่จ้ะเพิ่นก็สิเบิ่งจาก YouTube แล้วเพิ่นก็สิไปเว้าต่อๆกันว่า ถ้าควายเจ้าเนี่ยเอาไปทับควายพ่อพันธุ์ดังๆโครงสร้างดีๆจังซี่นะควายก็สิงามขึ้น โตที่อยู่ทางหน้าเนี่ยพี่น้อง งามๆตัวนี้เขาลองงามนี่จ้ะ <laughs> ปานหูจักเวลาเฮาเว้าพื้นน่ะหันหน้ามาเบิ่งเฮาพุ่นเด้ <laughs> ตัวนี้ถึงจะเป็นควายบ้านๆแต่งามจ้ะ ไว้พื้นฐานเราคืองามมีเสน่ห์ในตัวจ้ะ ส่วนตัวข้างหลังพูนเนาะจ้ะเพราะว่าข้างหลังก็จะเป็นควายที่แบบว่า เขากางออกข้างนึงเขาตู้ออกนี่เนี่ยเขากกข้างนึง
เขาบ่สามัคคีกัน
เขาบ่สามัคคีกันส่วนมากไปในตลาดนัดนี่บ่ค่อยเห็นได้เขาจังซี่นะมันจะเป็นควายแปลกๆจ้ะ เป็นควายแปลกๆแต่ว่าเขาจะมีความงามของเขาในตัวจ้ะแต่ละตัวมันจะมีความงามแบบ ชนิดที่ว่าแต่ละตัวมันก็งามงามบ่คือกันเนี่ยคือจังเฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คือจังเฮานี่ล่ะ ความงามเฮาก็บ่คือกันในแต่ละคนน่ะ มันจะงามจากภายนอกสู่ภายในก็มีบางคนก็งามที่หน้าตาบางคนก็งามไปหมดเลยจังซี่นะ
พ่อใหญ่สำลีเอ้ยไปใส่เนาะ
จาก
ลักเอาควายเข้าตู้ซะเนาะ
ข่อยมานั่งเลี้ยงควายเจ้าเด้อน่ะพ่อใหญ่สำลี <laughs> เราอยู่บ้านหนองทม <laughs> ซุมื้อไกลไปไกลมาเห็นเรานั่งเลี้ยงอยู่นี่ล่ะเพราะว่า เราก็นั่งเลี้ยงอยู่คูสระนี่ล่ะ แต่มื้อนี้ เราไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวติฮะ แต่เป็นเด็กน้อยเด้แต่อยู่ประมาณม.2 ม.3 จ้ะ
ไปเลี้ยงควายผู้ใด
เลี้ยงควายยายกับตา
ควายตู้ ควายตู้ติ
จ้ะ แม่น เพิ่นมีควายอยู่ประมาณ30ตัวนี่แหละแต่กี้แต่เป็นเด็กน้อยเวลาอัน ขึ้นมาจากภาคเหนือเนาะ ตะกี้พี่ละมีเป็นคนภาคเหนือจ้ะพี่น้อง
คนจังหวัดใด
อยู่กำแพงเพชร จ้ะ เวลาได้ขึ้นมาภาคอีสานดีใจดีใจ แบบว่าชีวิตเด็กน้อยภาคอีสานเนี่ยมันจะเป็นแบบ มีเสน่ห์ไหมพ่อวัด มันเป็นตาอยู่หนูว่านะ มันสิเป็นแห้งแล้งเป็นดินขอบๆ <laughs> เป็นดินกระเขิมสิล่ะแต่ว่าแบบว่าเขาเจ้าแบบอยู่กินแบบง่ายสินะอยู่กินง่ายแม่นออกทุ่งออกท่าไปเนี่ยก็มีแนวอยู่แนวกินโลดจังซี่นะสมัยตะกี้ ก็มักสิไปเลี้ยงควายนำหมู่สินะ เวลาตะกี้เวลาอีแม่พามาเยี่ยมบ้านเนาะก็สิไปเลี้ยงควายนำหมู่ บ้านเก่าบ้านเดิมนี่คืออยู่นาชุมแสงนี่ล่ะแต่ว่าแม่พาย้ายไปอยู่ภาคเหนือจังซี่แม่จ้ะภาคเหนือตอนล่าง บรรยากาศกับอีสานเนี่ยมันสิบ่คือกันจังซี่แม่จ้ะ ภาคเหนือนี่มันสิแบบว่าหนาว ป่าก็เขียวต้นไม้ก็หลายจังซี่นะแต่ว่าภาคอีสานยามแล้งนี่แล้งแล้งเด้ <laughs> วันนี้เพิ่นก็พามาเลี้ยงควายจังซี่ล่ะ น้าพามาเลี้ยงควาย ยังเป็นน้ำเพิ่นดอกแต่อยากมาจังซี่นะ เนี่ยสำลีมาแล้วโอ้
ใช่
แม่นอยู่ดอกตะกี้เราอยู่เบิ่งอยู่ป่ายาง
เนี่ย
เราจอบเบิ่งเฮาอยู่เราอยู่ป่ายางเราไปเบิ่งเรามีป่ายางอยู่ทางพุ่น จ้ะ มาจอบเบิ่งควายตู้จ้า
เบิ่งโลดเป็นหยัง
จ้า
ครับ
โอ้ยงาม
ค่อยได้เข้าคอกมันเป็นเฝ้าแล่นลุกลี้บ่เพิ่นนะ
เตี้ย
เอา
มันสิไปเข้าคอกใส่จ้ะเนี่ย
เนี่ยครับพ่ออยู่เนี่ย
อยู่นี่เนาะโอ้ มันลงน้ำนี่บ่จ้ะเนี่ย
ตรงนี้ครับ
โอ้แล้วขึ้นหันบ่
ฮะ
กระบะหนูตันทางบ่น่ะ มันขึ้น
มันออกได้อยู่ดอก
เตี้ย
ครับ
โอ้จ้าตามสบายเลยเด้อ
ไว้นี่ละรอนี่รอนี่ละ
ตามสบายเลยจ้า อันนี้น้าผู้ใดจะน้าเจ้าเตี้ย
นี่นะอันของอัน ตาจ้อย
โอ้
ตาอันไผ
จ้า
นั่นนะตาสวน
จ้า
อันนั้นของตาเวียนเขาไปหัน
ตัวใดท้องแล้วเนี่ยจ้าตัวใดท้องแล้ว
ของแม่เนี่ย
จ้า
ท้องสงสัยแต่แม่นี่ล่ะ มันขับหลามูมันหมด
นางเขาตู้ซื้อหยังจ้ะเนี่ย
ฮะ
ตัวดำๆนางเขาตู้ซื้อหยัง
ตัวนั้นซื้อกลาง
ฮะ
อีกลาง
อีกาง
ครับ
<laughs> ตัวนั่นเด้ เขากลมๆนั่นเด้จ้านั่นน่ะปูน
ตัวนั้นน่ะ
จ้า
กระปุกลุก
กระปุกลูก <laughs> ซื้อต่างหากเตี่ย
นี่ซื้อเขาซื้อแหลมเนี่ย
ซื้อโอ้ซื้อเขาเหลี่ยมจ้า
ซื้อแหลม
ตัวนั้นเด้บ่เนี่ย
บี้
ซื้อหยังเกาะ
บี้
อีบี้
ครับ
โอ้ ไกลไปไกลมาหลายมือแล้วเห็นควายคือสองงามแท้สันเดีย จ้า เลยมาถ่ายภาพกันนะสันดอกว่าให้พี่น้องเขาเบิ่งทาง YouTube จ้า
รอนี่ละมันสีมันผ่านละ
ส่วนมากทับควายอย่างไว้จ้ะเนี่ยพอพันทับอย่างไว้
พันของสิงโต
สิงโต
ครับ
ทับตัวเลยป่ะจ้ะเนี่ย
ทับตัว
โอ้
ทับสิงโตหมดละผมสงสัยแต่แม่นั่นล่ะกลางแหลมที่ติดบ่ติดแล้วมูติดหมดแล้ว
บัดนี้ท่านไม่ลูกสิงโตจากตัวไป
ยังบ่ทันได้ครับ
โอ้อันนี้เพิ่งทับเป็น
ครับ
เทื่อแรกเนาะ
ครับ
จ้ะ แต่ก่อนทับอีหยังจ้ะแต่ก่อนเนี่ย
แต่ก่อนก็ทับควายบ้านเราธรรมดา
ควายบ้านๆธรรมดา
คือบ้านธรรมดา
บัดนี้ก็เลยลองพัฒนาสายพันธุ์สิบัดเนี่ย
เริ่มลองเปลี่ยนพัฒนาสายพันธุ์
โอ้ ก็ดีแท้จ้ะ
ที่ฮู้น่ะมันได้3ได้4แม่แล้ว
เดีย
มันติดแต่
โอ้ <laughs> ลงน้ำแล้วจ้ะบัดเนี่ยลงน้ำแล้ว น้องน้ำแห่งชีวิต ให้ควายได้นอน โอ้ยังมาเลี้ยงควายกับลงน้ำช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบว่าเข้าหนาวเนี่ยเนาะเพราะว่าเนาะ อากาศ ก็เริ่มหนาวแต่บ่หนาวหลายก็พอดีๆอากาศพอดีๆนะพี่น้องบ้านเฮา โอ้ พอได้ลงเล่นน้ำแล้วเราก็สิสดชื่นเนาะ แล้วก็สิเหลี่ยมมงๆงามต่อบัดเนี่ยเพิ่นก็สิไล่เข้าคอกไปใส่หั่น อันนี้ก็จะเป็นเขตนาชุมแสงกับบ้านหัวฝายจ้ะพี่น้อง พี่แรมมี่กับพวัดว่าสิมาถ่ายควายบ้านหัวฝายให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะ ของคอกนึงที่เฮายังบ่ไปพวัด
คอกได้
ของอันคู่นึก
เด้
จ้ะ
เพิ่นมีควายหลายบ่
เราซื้อควายมาจากของอันแม่เลิง
เด้
จ้ะมาไว้ในคอกเรา
เด้
จ้ะสิไปไทย ให้เราอยู่ให้เราได้เบิ่งแต่ว่าเราเนี่ยอยู่กรุงเทพ
เออตัวเรา
ตัวเราอยู่กรุงเทพเราซื้อควายให้จำบ่ได้ว่าเป็นเอื้อยหรือเป็นน้องบุ ให้เลี้ยงทั้งพี่ไว้ทางสินะ
โอ้
จ้ะ เราสิไปอยู่กรุงเทพหลายปีแล้วจ้ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งควายตู้เด้
เอาจ้ะ เอามาลงใส่จ้ะเนี่ย
ตอนนี้สิลงคนครับ
เอาลงทางไหน
พูนกับทาผมเนาะ
ไกลไปหนีเตี่ย เราอีตื่นหนูบ่
มาตื่นเหรอ
เราสิตื่นเขาบ่พอ เขายืนแอบ
เอาอยู่ซื่อๆ
มาตื่นเหรอ
ๆเขาอยู่ซื่อๆติ
แต่รถแล่นำทางกับบ่ตื่น เอา ตื่นแล้วเป็น
โอ้ยเขาเรางามเนาะตัวนี้อายุจากปีจ้ะเนี่ย
ที่นี่จะ8-9 ปีนี่แหละ
ป้าได้ลูกจากตัวไปแล้วจ้ะเนี่ย
หลายตัวแล้วครับ
โอ้
ปีละสองมันจะห่างอยู่2 ปีติตัวหนึ่ง มันให้ปีละตัวอยู่
สอง อ๋อ โอ้สีเรางามพอเนาะ สีดำดีดี
น้ำนี่ไม่มัดน้ำมันเลย
พ่อเลี้ยงควายได้จากปีแล้วจ้ะเนี่ยแต่เลี้ยงมาเนี่ย
4 ปี
4 ปี
5 ปีนี่แหละ
โอ้5 ปีนี่
เข้าไป5 ปีนี่ครับ
เริ่มเลี้ยงจากตัวจ้ะที่แรกอ่ะ
เริ่มที่แรก3 ตัว
เริ่ม3 ตัว
1,300
โอ้มีแต่ตัวแม่ทั้งหมดเลยบ่
ครับ
โอ้
แม่พันธุ์3แม่
จ้ะแม่พันธุ์3แม่
3แม่ตู้นี่แหละ
จ้ะ เริ่มแรกที่เลี้ยงนี่เป็นแม่ตู้เลยบ่จ้ะ
ครับคือแม่มันมาตัวนึง
ตัวที่จูงนี่เตี่ย
ตัวนั้นหัวต้นการเนี่ยแม่ลูก
อ๋อ
คือแม่มันมาเนี่ยแต่กี่คนมาแพง
ตัวซื้อแม่มานมา ตะกี้ซื้อมาหลายบันไดจ้ะ
25,000
25,000มีทองพร้อมเตี่ย
มีทองออกได้วันแบบ10 กว่ามื้อนั้นมาออกที่พี่
โอ้ตัวละ25,000จ้ะ เดี๋ยวนี้มันจะได้หรือ25,000
ฮะ
เดี๋ยวนี้มันจะได้หรือ25,000
อะไรล่ะ
<laughs> มันขึ้นเป็นเท่าตัวพอดีราคากล้วย
ก็ลูกก็นั่นแม่นั่นเขากลับมาให้ 60,000น่ะ
จ้ะ จ้ะ
ขนาดว่าผมให้รถ60,000ท่าน
จ้ะ
มาเบิ่งเนี่ยโอ้ยขายเบอร์ผมเขาแต่สิได้แม่พันนั่นน่ะ
จ้ะ อยู่นี่แม่กกแม่เข้าคือตัวใดจ้ะ
นี่จับนี่
ตัวที่จูงอยู่นี่เตี่ย
ครับแม่กูแม่เขา
เป็นยังก็ได้จูงแล้วจ้ะน่ะ
เราสิไปบ่สั่งหมู่
เตี่ย <laughs> ไปบ่สร้างมัว
หมู่ก็บ่สั่งเราคือ
เตี่ย
ไปตะลองกันนะ
โอ้
แต่เอาน้องไปแล้วหมูนั่นสิแลน้ำกรดเลย
เตี้ย
ครับ พาหมูไป
อ๋อ แม่กกแม่เข้าที่จูงไว้เนี่ยแล้วอยู่ในนี่มีลูกเราจากโตจ้ะ
ลูกเรากะ ตู้
จ้ะ
แหลมนั่น
โอ้ออกมาเป็นตู้อีกเตี้ย
ครับ
โอ้
นั่นล่ะตู้บี้นั่นล่ะ
มีตู้
ลูกเราละ
มีชื่อว่าตู้บี้
ครับครับ
นางบี้น่ะแม่นบ่
กับนางแหลม
กับนางแหลมอ๋อแสดงว่าเขาเกิดมาเขาก็คือแม่เขาเลยเขาน่ะ
ครับ นั่นก็ลูกของนางแหลมน่ะสุดท้ายนั่นก็ลูกของนางตู้
อ๋อ เด็กน้อย3ตัวน่ะเป็นลูกของนางแหลมตัวนึงนางตู้ตัวนางบี้ตัวนึง
ครับ ครับสามันเลยล่ะ ครับ
อืม
ลูกสามันทั้งหลังเลยล่ะ
จ้ะ
เพิ่นบ่ได้ลูก2 ปีแล้วผู้เฒ่าน่ะเพิ่นท้อง
อ๋อจ้ะ
เลยบ่ทับเอา
แต่ก่อนทับควายน้ำบ้าน
ครับ
บัดนี้ก็เลยพัฒนามาทับควายเจ้าสิงโตเนาะจ้ะ
ครับมาอยู่โคกปีแรกมันตื่น
จ้ะ
เลยแท้งเลยบ่ทับเอาขึ้นกระทางมันยันมดลูกบ่ดี
อืม จ้ะ
มาทับเอาปีที่ผ่านมานี่
คือจังไดจึงค่อยทับควายอันพ่อพันธุ์ดีๆจ้ะ
ลองอยากเปลี่ยนเบิ่งว่ามันสิได้ลูกจังได
โอ้อยากเบิ่งพัฒนาการของมันแม่นบ่
ครับมันสิได้ลูกแบบใด
อ๋อ จ้ะ
ลูกขึ้นบ้านก็สั่งซี่แล้ว
จ้ะ
เบิ่งพอพันธุ์มันดีแล้ว
จ้ะ
ถึงแม่พันธุ์มันก็ส่ำนี้ก็อยากรู้ว่าลูกมันสิได้ส่ำใดนะ
อืมลองพัฒนาเบิ่ง
ลองเบิ่ง
แต่ว่าค่าทับก็แพงเนี่ยแต่ว่าเราอยากลองเนาะ
แม่โอ้ยแม่ละ1,500
จ้ะ <laughs>
แม่ละ1,500แล้ว
อืม
วันนี้มันขึ้น2,000แล้วเพิ่นว่า
โอ้เตี้ย
ครับ
ทับอยู่ในนี่ทับจากโตจ้ะทับเจ้าสิงโตน่ะ
ทับหมดเลยครับ
จากแม่
หาแม่น่ะ
หาแม่ทับเบิดเลย
ครับ สงสัยแม่เนี่ยมันสิบ่ติดน่ะมันทับหลาอยู่
โอ้ หาแม่ทับเบิดเลยสองแม่ต่อ 3,000 ถ้าสี่แม่ก็
ครับ
6,000 7,500แต่ค่าทับ
พูดแล้ว 7,000กว่าแล้ว
จ้ะลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับลองดู
ว่ามันสิพัฒนาดีกว่าเก่าบ่
ว่าอยากลองดู
ถ้าดีกว่าเก่าก็สิ เอาอีกแม่นว่าบัดเนี่ย
ก็จังซั่นแหล้ว
<laughs> เนาะ
ซั่นตัวเขาเลี้ยงเขาก็อยากได้ดีเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
แต่ที่มันเลี้ยงแต่ควายพื้นบ้านพื้นบ้านจังซี่มันก็สิว่ามันขึ้นคนแหมผู้เฒ่าเพิ่นว่า
อืมจ้ะ
เป็นคนตัวนะ
จ้ะ
นี่ไม่เป็นบ้านธรรมดาดอก
อืม
จักลอยเพิ่นไปลอยกันมาแต่ไสบุ
<laughs>
เลี้ยงอยู่ทงตะกี้อยู่เลี้ยงอยู่บ้านนะควายผูมันหลาย
จ้ะ
ควายบ้านหนองแลนเพิ่นก็มี
ตะกี้ไปทับควายไผ่ทับควายตะนุเตี่ย
ทับควายอันตะนั้นแม่
ตานั่น
แม่นครับ
โอ้ตัวนั่นน่ะ
โต
ตัวถึกตัวนั่นน่ะ
นั่นโตอยู่กลางนั่นกับตัวนี้
จ้ะ
ควายตะนั้นตัวนั้นไปทับมาใส่บุ
อ๋อ
บ่ฮู้จักว่าร้านไปทับ มันสิลอยไปหาควายผูเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงควายผูตรงไหนอันควายตะนั้นล่ะแต่ว่าควายตัวนี้ก็บ่ขึ้นจักเที่ยจักเที่ย
<laughs>
ผู้เพิ่นเบิ่งควายเป็นเนาะเพิ่นมาเลี้ยงนำกันมันว่าโอ้ยควายมีลูกกับตัวนี้
จ้ะ อืม
ตรงนู้นน้ำแข็งลองล่ะซั่น
จ้ะ
ทั้งผมก็มีแต่เสียงแล้วโอ้ยควายว่าคันได้ทำเทียเนาะ
จ้ะ
เทียบัด มันได้รอสิออกเลยยังรู้จักว่าควายมีลูก
อืม <laughs>
ได้เฝ้าเบิ่งตัวเดียวมื้อนั้นมายามเช้านอนกองกันนี่มันออกพร้อมกันนี่ครับสองตัว
จ้ะ อ๋อจ้ะ
สองตัวหลังอะนะ
จ้ะ
ออกคืนเดียวได้สองตัว
จ้ะ
เรียกว่าหมานะนอนกองกันเนาะหมาไหนมันนอนควายกูว่ะ
อืม
สามตัว
<laughs> เลี้ยงควายแบบบ้านๆเนี่ยจ้ะมันราคาจั่งใดเวลาเพิ่นมาซื้อน่ะ เพิ่นมา
นักผมก็บ่ทันเคยขายเทียเนาะ
เอายังบ่เคยขายติ
บ่
อ๋อ มีแต่เลี้ยงสะสมไว้
ครับผมไว้
อืม จ้ะสะสมไว้ อยู่นี่มีตัวผู้ป่ะจ้ะเนี่ย
บ่มีครับมีแต่ควายแม่อันนั้นเนาะ
โอ้ดีเนาะ
ควายแม่
โชคมานี่แหละ
โอ้มี ควายผู้น้อยบ่ได้สองตัวน่ะ
เตี้ย
ได้ควายแม่น้อยตัวเดียว
จ้ะ วันนี้รอบมันสิออกโดนบันไดบัดนี้ที่ทับไว้น่ะ
ตัวนั้นสิออกประมาณเดือนมกรา
จ้ะเขาสิฮอดไว้นี่ตัวเนี่ย
ไว้เนี่ย
ตัวที่อยู่หลังหมู่นั่นน่ะ
แม่นครับ
อืม
ตัวนั้น
จ้ะ
มันจางคักแล้วพอทับเดือนมกรา
อืม จ้ะ
3 มกราแล้วทับ นี้นะ
ส่วนมากที่ทับไว้ของสิงโตเนี่ยจะทับรอบเดียวติดเลยบ่ ได้
บ่ติดดอก
มาซ้ำบ่
ซ้ำครับเนี่ยผมสงสัยยันซ้ำในซ้ำตัวนี้พอทับบัง
อ๋อ
มือใดเนี่ยแม่น
อืม จ้ะ
มันทับหน้าทับสองเทียสามเทียแล้วเพิ่นทับเทียหนึงเพิ่นก็บ่รู้นำ
อืม จ้ะ
มันปล่อยก็เรียนปล่อยนี่แหละแม่นี่แหละออก
<laughs> ทรงที่ว่าเป็นท่าเนี่ยว่าเตี้ย
ถ้าได้ทับยากหลาย
จ้ะ เอาพ่อสิเอาขึ้นน้ำตอนใดก็ แล้วแต่สะดวกเด้อ
ครับ
จ้ะ <laughs> นี่ก็มาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆจ้ะเลี้ยงควายแบบบ้านๆจ้ะ พ่อเคยเบิ่งมัน พวกหนูบ่ อีสานรีวิวนี่แหม
ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านเด็กแค่
เตี้ยเออจ้ะ <laughs>
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านตึ้งหนึ่งกับไปรถมาจากนอกจากมือไปประชุม
เตี้ย มื้อนึงหนูน้ำหาพูดอยู่โคตรน้องพุ่นละ3 มื้อค่อยเห็น <laughs> ไปเห็นคุณแม่อยู่ทั้งพุ่นละ จ้ะ
บ่ค่อยได้อยู่บ้านดอก
จ้ะขอบคุณมากๆจ้า ไปเด็กๆไปเข้าแถวเข้าแถวไปเข้าที่พัก บอกว่าเขาที่พักเหมือนนี้เพราะว่า <laughs> ฝันโรงแรม <laughs> จ้า จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พี่ละมีกับพาพี่น้องมาเลี้ยงควายถ่าคุณพ่อสำลีจ้า <laughs> อยู่บ้านไอหัวฝายจ้า บ้านหัวฝายกับบ่ไกลบ่ไกลกับบ้านน้ำแสงจ้าห่างกัน3 กิโลจ้าพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนมื้อนี้ก็ความสุขสบายจงมีแก่พี่แก่น้องสุผู้สุคนจ้า ถ้าหากอีสานรีวิวก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์น้ำแน่จ้ามื้อนี้ก็สบายดีจ้าสวัสดีจ้า ไปไล่ควายให้เพื่อนบัดเนี่ย